เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนลงเกม angerfoot นะครับผม ก็ขั้นแรกนะครับ เปิด Google ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ search ชื่อเกมนะครับผม Foot นี่นะครับ รอโหลดแป๊บ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็คลิกเข้าไปอันแรกเลยนะฮะ นี่ครับหน้าต่างหน้าเว็บเกม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม จากนั้นเราก็ไปที่ตัวนี้ครับ Download now โอเค แล้วหน้านี้เป็นแบบหน้าสนับสนุนผู้พัฒนานะครับผม ก็ใคร donate ก็ donate ได้นะครับผม อันนี้ก็กดไปที่ no thanks นะครับผม นี่ครับ มันก็จะมีให้เลือก 3 ตัวนะครับ มันจะมีเวอร์ชัน PC นะครับ แล้วก็ OS X แล้วก็ Linux นะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ตัวแรกนะครับ เพราะว่าเราใช้เวอร์ชัน PC นะครับ กดดาวน์โหลดไปเลยครับผม 1 ตึ๊ก นี่ครับ จะขึ้นมาด้านล่างนะครับผม รอดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็กด Show in folder นะครับ มันจะวิ่งไปหาแฟ้มที่เราดาวน์โหลดทิ้งเอาไว้นะครับผม ก็ทุกคนนะครับ ก็สามารถแตกไฟล์ได้เลยนะครับผม ส่วนผมจะไปสร้างแฟ้มข้างนอกนะครับ ผมจะดึงไปใส่ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับผม เพื่อจะให้เป็นระเบียบนิดนึง <laughs> นี่ครับ แล้วก็กดแตกไฟล์ครับผม extract here ก็เสร็จแล้วนะครับ แตกไฟล์ขึ้นมาก็จะได้ไฟล์ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเข้าเกมนะครับ เข้าเกมที่ตัวนี้นะ นี่ครับ ก็เข้าเกมกันมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นก็กดคลิกซ้ายนะครับ โอเค นี่ฮะ แล้วก็จะมาเข้าสู่หน้าแผนที่นะครับ ก็จะมีด่านเยอะนะทุกคน แล้วก็กดไปที่ด่านแรกนะครับ ที่เขาให้เราเล่นก่อน ไปครับ นี่ฮะ ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ก็วิธีการบังคับนะครับ ก็กด WASD นะครับ จะเป็นการเดินหน้าถอยหลังนะครับ กด E เป็นการเตะนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ แบบนี้ครับทุกคน เนี่ย ถีบประตูไปเลยครับ ต่อครับผม หมดยัง นี่ฮะ สวย spacebar กระโดดได้นะฮะ กระโดดถีบอย่างนี้ครับทุกคน กระโดดถีบ กระโดดถีบ กระโดดถีบหน้า โอ๊ย เกือบโดน ต่อครับทุกคน นี่ไง นี่ไง โอ้โห ตาย <laughs> โดนหลอย ก็จบกันไปเพียงแค่นี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ